อะไรก็ไม่รู้ ทายถูกมีรางวัล เขาเรียกไม้พาย สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง Apple Channel วันนี้เราจะมา แนะนำการใช้ไอ้นี่ อะไรก็ไม่รู้ ทายถูกมีรางวัล เขาเรียกไม้พายภาษาไทยก็ง่ายๆไม้พาย เอาไว้ทำอะไร เดี๋ยวเรามาบอกกัน แต่ตอนนี้ที่ ห้างในอเมริกาเนี่ยเขากำลังดิฉันเพิ่งไปถอยมา เซรั่ม ของ Estee Lauder Night Repair เป็นรุ่นใหม่ค่ะ หลายๆคนคงได้ใช้แล้วล่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะบอกว่าอุ๊ยตายเชยจังเลยอะไรอย่างนี้ เพิ่งจะมาแนะนำ ดี รุ่นนี้ดีกว่ารุ่นเก่าแน่นอน เพราะว่าความเข้มข้นของ ตัวเซรั่มเองเนี่ย แล้วก็กลิ่นอ่ะ มันเข้มข้นเพิ่มขึ้นนะ ดูสิ เนื้อก็จะเป็น นะ แล้วก็ละมุน <laughs> ไม่เห็นแผลเป็นดิฉัน ตอนนี้เขากำลังไม่ได้ลดแลกแจกแถมอย่างเดียวนะ หลายๆห้างกำลัง เพราะว่าอย่างที่ทราบกันแล้วล่ะโควิดอ่ะเขาก็มีลด 15% บ้าง แถมบ้าง แต่ตอนที่จะซื้ออันเนี้ย ขวดนี้ อันนี้จะเป็นขนาด 50 ml 50 แถมอันนี้ด้วยล่ะ ทาตา รุ่นใหม่เนี่ยเขาจะชื่อ Advanced Night Repair Eye Super Charge Complex แต่ทีเนี้ยที่จะมาพูดถึง วันนี้ก็คือเขาแถมของเยอะมากดูสินี่ แถมไอ้นู่นไอ้นี่ ดิฉันเลือกเขาจะมีอยู่2ช้อยให้เลือกก็คือเป็น Daywear ฉัน เลือกเป็น Daywear นะคะ แล้วก็ มีตัวนี้ด้วย ดูดิ น่ารักป่ะ จิ๋ว อันนี้จิ๋วมากเลยอ่ะ แล้วก็เป็นก็ Daywear อีก มีทั้ง night ทั้งครี day แล้วก็ night แล้วก็ eye แล้วก็ยังแถมตัวนี้ชอบมาก Extreme นะ Mascara อ่ะ ให้ดูแค่นี้ โอ้ตายละลืม มีอีกตั้ง2ชิ้น อายไลเนอร์ แล้วอันนี้เป็นอะไรเนี่ย อ๋อเป็น body cream ทาแล้วก็ทาแล้วก็ตัวเป็นบรอน เห็นป่ะ เนี่ย อ่ะแต่วันนี้ที่มาพูดถึงไอ้เจ้าสองตัวนี้คุณผู้หญิงเราส่วนมากสาวๆเนี่ยนะใช้กันผิดค่อนข้างเยอะ ถ้าเผื่อดิฉันไม่ได้เรียนมาดิฉันเรียนที่นี่ที่อเมริกานี่แหละทางด้านของ cosmetology ก็คือเรื่องของความสวยความงาม อ่ะ แนะนำกันนิดนึงจะทำตามหรือเปล่าไม่รู้ไม่เป็นไรนะไม่ว่ากันเพราะว่าสาวๆบางคนเนี่ยเขาก็ถนัดการใช้นิ้วใช้มืออะใช่ไหมอ่ะ เราครีมที่เป็นกระปุกอย่างนี้คุณ ไม่ว่าจะเป็นครีมทาตาครีมทา หน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะก็จะใช้ พอเปิดมาใช่ไหมไม่ใช่ เข้มข้นมากเลย ใช้นิ้วซะส่วนมาก ทาง ผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญเขาก็บอกบางทีถ้านิ้วเราเนี่ยไม่ได้สะอาดมากมายบางทีก็มีเล็บยาวใช่ไหมเชื้อแบคทีเรียหรือว่าฝุ่นอะไรเงี้ยมันก็จะเข้าไปในนี้ทำให้เกิดแบคทีเรียทำให้สกปรกแล้วครีมที่ทาหน้าของเราเนี่ยก็จะทำให้หน้าเราพังตาเติบพังทางที่ดีค่ะไม้พายเล็กๆอย่างเงี้ยเนี่ยนิดเดียว ก็ตักเข้าไปสิเนี่ยตักเข้าไปตักมากตักน้อยก็ตักเข้าไปเนี่ย แล้วพอตักเสร็จจะมาทาตาเสร็จแล้วก็ใช้กระดาษทิชชู่ นะ เนี่ย ก็เช็ดแล้วก็เก็บ วางในกล่องที่มีฝาปิดเวลาก่อนใช้นะก็เช็ดก่อน แล้วก็เอามาตัก แล้วก็สิ่งที่สำคัญค่ะไม่มีแบคทีเรียแน่นอนแล้วก็ปิดฝาให้สนิทด้วยบางคนปิดฝาแบบไม่สนิทอ่ะใช่ไหม เนี่ยมันก็จะเชื้อโรคเข้าไปได้ง่ายนี้แนะนำกันอย่างนี้เรื่องของสาวๆที่เข้าใจกันผิดการใช้นิ้วไปล้วงไปควักในครีมที่ทาหน้าเนี่ยมันจะทำให้หน้าพังง่ายๆเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณล้างหน้าไม่ล้างมือไม่สะอาดจริงๆหรือบางทีเล็บยาวมากๆแล้วก็มีอาจจะเป็นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็จะทำให้หน้าเสียโฉมได้ง่ายนะคะทางที่ดีเราก็ใช้ไม้พายหรือช้อนตักอย่างเงี้ยง่ายที่สุดเลย อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝากเอาไว้กับช่อง Apple Channel ด้วยนะคะคราวหน้าจะเป็นอะไรเราจะได้ไม่พลาดความสวยความงามแล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีเรื่องของน้องหมาเรื่องของนู่นนี่นี่นั่นเยอะแยะทีเดียวอยากจะให้รีวิวหรือว่าพูดคุยเรื่องอะไรก็ บอกกันเข้ามาวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ